อุ้ยอลังการไปน้องดูดิ มีออร่าตัวละครด้วยผมแล้วก็ได้ตัวละครหรือเปล่าเฮ้ยได้จริงเหรอ เอาดีอันนี้ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม KOF War 3D กับผม NT Channel นะฮะ เพื่อนๆก็ดูหน้าปกคลิปของเราแล้วนะครับผมก่อนที่จะกดเข้ามานะฮะก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมยุค 90 ก็ว่าได้เลยนะครับผมถ้าใครเคยเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เด็กแล้วนะฮะเพราะว่าผมก็เล่นตอนนั้นหยอดเหรียญโคตรมันเลยนะครับผมเล่นกับพี่นะฮะบอกเลยว่าเดือดจริง และณตอนนี้เขาก็ได้มาประยุกต์ใช้ในผมลงในมือถือเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นแนว turn-based นะฮะและบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเกมนี้น่าสนใจมากๆทั้งระบบต่อสู้ รวมถึงระบบภายในเกมนั่นเองนะครับผมวิธีการโหลดง่ายๆนะผมก็เพื่อนๆนะผมกดโหลดแอปพลิเคชันแอป X7 Game มาก่อนนะฮะขอย้ำนะผมว่าต้องโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับผมถ้าโหลดตัวเกมเลยเนี่ยมันจะ bug มันจะ error นะครับเพื่อนๆจะโหลดไม่ได้เพื่อนๆจะสงสัยว่าทำไมโหลดไม่ได้นะฮะเพื่อนๆต้องโหลดแอป X7 Game มาก่อนนะครับพอโหลดมาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถกด search ได้เลยนะ KOF War 3D เนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับเกมแล้วนะครับและภายในนี้ก็จะบอกหมดเลยว่ารองรับหลายภาษานะครับผมมีโค้ดแจกด้วยมีกาชาให้สุ่มนะครับผมเซิร์ฟใหม่เปิดวันไหนมีบอกทุกอย่างเลยละกันนะครับผมรวมถึงมี gameplay ยุคสมัยโบราณให้ดูด้วย ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พัฒนามาเป็นเกมนี้นั่นเองนะจ๊ะพอเพื่อนๆนะครับผมกดโหลดแล้วนะครับผมและติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะเจอกับในการที่พามา login นะฮะและการสมัครนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าง่ายแสนง่ายนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆใช้แค่อีเมลของเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะฮะแค่นั้นเลยนะผมในการสมัครนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยละกัน เริ่มจากอย่างแรกเลยละกันนะครับผมดูตัวละครกันก่อนเลยละกันนะฮะอยากให้เพื่อนๆดูตัวละครมากๆที่ผมมีอยู่อ่ะอันนี้คือตัวละครที่ผมชอบมากๆในสมัย Play 2เลยก็ว่าได้นะครับคือแต่ละตัวละครเนี่ยผมสามารถหาได้ฟรีๆง่ายๆนะฮะจากเกมนี้เว้ยโอ้โหดูดิตัวละคร SSR เนี่ยหาง่ายจริงนะฮะ รวมถึงสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมไปต่อให้ไม่มีไอ้ตัวนั้นมานะครับเพื่อนๆก็จะได้รับในเรื่องของเพชรรายวันอยู่แล้วนะครับผม 1,888 เพชรนะฮะก็อย่าลืมมากดรับกันได้และรวมถึงทางเกมนะครับผมก็จะมีในเรื่องการแจกโค้ดอยู่แล้วนะวิธีการกดโค้ดนะผมคือการที่เข้ามาในแอปพลิเคชันแอป X7 Game ได้เลยละกันนะครับผมพอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันแอป X7 Game ปุ๊บนะครับเรากดคำว่า Give Code นะครับผมณตอนนี้เนี่ยผมกรอกไปหมดแล้วนะเลยทำให้ไม่มีโค้ดหลงเหลือแล้วนั่นเองนะครับผมและโค้ดที่มาแจกมาก็เยอะมากๆเลยละกันก็อย่าลืมมากรอกโค้ดกันได้เนาะและการกรอกโค้ดก็ง่ายมากๆเหมือนกันนะครับผมกดที่มุมซ้ายบนนะฮะแล้วก็กดเลื่อนมาล่างสุดนะครับก็จะเจอกับนี่เลยผมรหัสแลกเปลี่ยนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมมากรอกกันได้ละกันนะครับและวิธีการแปลงเป็นภาษาไทยแบบผมที่ผมทำอยู่ณตอนนี้นะฮะก็ง่ายเหมือนกันนะครับโดยที่กดเหมือนเดิมครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันแอป X7 Game และกดมาด้านล่างสุดนะครับผมเจอ Translation นะฮะก็กดแปลเป็นภาษาไทยได้เลยละกันนะครับอันนี้จะเป็น auto ภาษาไทยนะครับผมมันจะแปลแบบประมาณ 70-80% แล้วนะครับผมณตอนนี้นะก็อย่าลืมนะครับผมมากดเปลี่ยนตรงนี้ด้วย จะได้ทำให้เล่นเกมนี้อย่างสบายมากขึ้นละกันเนาะหลังจากที่บทมานานๆแล้วนะผมตั้งแต่ต้นคลิปประมาณ 3-4 นาทีได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูในเรื่องกันบ้างดีกว่านะผมว่าการต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงละกันนะครับก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าเล่นเพลินมากๆตอนนี้ผมอยู่ที่ 9-5 แล้วด้วยโอ้โหมาไกลจริง วิธีการจัดทีมนะผมเราสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมด 6 ตัวละครนะครับและมันก็จะแบ่งเป็น 4 สายหลักๆนะผมก็จะมีพวกสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับผมซึ่งคุณสมบัติต่างๆเนี่ยมันก็จะมีบอกหมดเลยละกันนะครับผมว่าไอ้พวกเนี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างละกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับซึ่งแต่ละตัวละครของผมที่ผมมีอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าของจริง และเป็นตัวละครที่ผมอวยมากๆตั้งนานแล้วด้วยนะผมดูดิโอ้เบ่งพลังไปแล้วนะครับผมเอากล้าพูดตามตรงเลยนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยผมแทบจะลืมชื่อไปหมดแล้วด้วยนะเพราะว่า KOF เนี่ยหายหน้าหายตาจากผมไปนานมากๆเลยนะครับผมคือแบบนานจริงๆนะถ้าใครคิดถึงก็อย่าลืมโหลดเกมนี้มาเล่นกันได้แล้วกันนะครับผมก็เป็นแนว turn-based อย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บเกจ ulti ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเกจ ulti เนี่ยก็จะแยกใช้กันเนาะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปล่อย skill พิเศษของแต่ละตัวละครได้นั่นเองนะฮะ และเมื่อเราใช้งาน tactic ตัวละครไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะมีนี่ครับผม สับด้านพลังงานนะซึ่งพลังงานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์คุณสมบัติที่ทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยมาปล่อย skill ใส่พวกลูกสมุนกิกี้ได้นั่นเองนะฮะอย่างนี้นั่นเองครับผมปล่อยลูกบอลไปครับผมและเราก็โจมตีไปต่อยต่อยต่อยเควียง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  <laughs> น่าจะมีแบบในการทำ combo นะทุกคนนะน่าจะฮาเหมือนกันนะครับแบบว่าต่อสู้อยู่แล้วต้องมานั่งกดเองอะ่ะแต่ก็ดีแล้วนะฮะเอาไว้เล่นสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นละกันนะโอเคครับผมปล่อย skill หนึ่งรอบด้วยกันพายุหมุน แล้วเราก็ทำการ skill ไปหนึ่งรอบ damage 8,300นะครับผมแล้วก็โจมตีธรรมดาจนตายนะฮะ KO Winner เป็นเสียงที่คุ้นเคยมากๆและระบบภายในเกมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมมีในเรื่องของเราสามารถดู stat ต่างๆได้หมดเลยนะครับว่าตัวละครเนี้ยทำอะไรได้บ้าง damage เท่าไหร่นะครับรวมถึงเราสามารถมาตีบวกได้นั่นเองนะฮะอันนี้ดีมากๆเลยละกันนะครับผมซึ่งการตีบวกนะครับก็ตีบวกได้ทั้งเรื่องของเลเวลนะครับผมซึ่งเลเวลจะอ้างอิงกับเลเวลหลักของเรานะอีกอย่างหนึงก็จะเป็นการเลื่อนขั้นครับซึ่งการเลื่อนขั้นตรงนี้ก็จะเป็นการ อัปเกรดระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเรานั่นเองนะจ๊ะเหมือนเดิมและต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของขยายดาวครับซึ่งดาวตัวนี้เราสามารถหาเศษตัวมันเองรวมถึงเศษอเนกประสงค์ที่สามารถมาอัปเกรดได้เลยนะฮะซึ่งการปลดล็อกดาวเนี่ยจะทำให้เรานะครับผมมี skill ที่ดีมากขึ้นนะฮะแล้วก็โหดมากขึ้นนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าอันนี้คือเป็นฟังก์ชันที่โกงมากๆนะครับผมพลิกผันตัวละครของเราได้โหดมากขึ้นจริงๆนะ และนอกเหนือจากนั้นก็จะมีในการทำ combo ที่ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับถ้าเรานะครับผมใส่ตัวละครที่มันเชื่อมเนี่ยไปด้วยนะครับอย่างเช่นเราใส่ตัวละครตัวนี้คู่กับตัวนี้ก็จะได้เรื่องของ buff ลด damage ถึง 15% เลยนะครับคือเยอะมากๆนะครับแต่ละตัวละครก็จะมีคู่หูไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกดูกันได้ละกันนะครับผมอะไรประมาณนี้ละกันนะครับผมรวมถึงนะครับก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะครับซึ่งใส่อุปกรณ์ตรงนี้ก็สามารถตีบวกได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมมาใส่อุปกรณ์ในการที่เพิ่มค่าพลังให้กับเราโหดได้มากขึ้นละกันเนาะและอย่างต่อไปนะครับผมก็ต้องมาสุ่มให้เพื่อนๆดูกันหน่อยละกันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยการสุ่มเป็นยังไงละกันนะครับผมนี่ครับผมโอกาสออกก็อยู่ที่ 5% นะไม่ได้น้อยนะผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่าเยอะเหมือนกันนะสำหรับการสุ่มนะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มเลยละกันนะครับผมไปแบบไวๆซึ่งการสุ่มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าวิธีการดู SSR เนี่ยเป็นยังไงแต่ดูจากเนี้ยคือไม่ได้ SSR แน่นอนฮะเพราะว่ามันม่วงล้วน <laughs> คือแบบเล่นเกมบ่อยจนรู้แล้วนะฮะว่าไหนคือมันไม่ได้หรือไม่ได้ แม้เราจะไม่ค่อยได้สุ่มไอ้ตู้นี้ก็เถอะอันนี้คือไม่ได้ครับคือรู้แล้วในการสุ่มเป็นยังไง อันนี้คือไฟล์เยอะมาก โอ้โห การสุ่มมันดีจริงๆฮะ รู้เลยครับผมว่า SSR หรือเปล่าแบบนี้คือมี SSR แน่นอนครับผมเพราะว่ามีใบเหลืองนะฮะโอ้โหแล้วก็ออกมาเป็นตัวละครอะไรครับดูสินี่คือโชคชะตาของคุณครับโอเคผมได้ตัวละครคีอาร่ามานั่นเองนะฮะตัวละครนี้มีแล้วด้วยแล้วก็สามารถมาอัปเกรดดาวได้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปเลยนะฮะถ้าได้ตัวซ้ำมันเนี่ยยิ่งดีครับผมช่วยให้เรานะฮะมีคุณสมบัติที่เพิ่มมามากขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างเช่นตัวละครตัวนี้เห็นปะก็ปลดล็อกคุณสมบัติพิเศษมาแล้วนั่นเองนะฮะและอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นในเรื่องของตู้ rate up ตัวละครนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าตู้ rate up โคตรเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับผมหรือว่าเป็นตู้ของไอตัวละครตัวร้ายตัวนี้นะฮะก็มีฮะคือมีหลายตู้มากผมบอกเลยนะครับผมเกมนี้อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้นะครับเพื่อนๆไม่เหงาแน่นอนยังไม่หมดนะฮะมีอีกนี่เดี๋ยวพาไปดูให้หมดเลยละกันนะครับผมเพื่อนๆจะได้หายสงสัยนะครับนี่ครับผมตู้นี้ก็จะมีด้วยนะครับผมซึ่งทำภารกิจนะครับผมแล้วก็เอาตั๋วสุ่มเนี่ยมาสุ่มนะครับซึ่งเรานะครับผมก็สามารถเอาเพชรเนี่ยที่เราดองๆมานะครับผมมาซื้อไอ้พวกใบสุ่มพวกนี้นะฮะแล้วก็มาสุ่มไอ้ตัวละครพวกนี้ได้เองนะฮะ ซึ่งตัวละครแม่งโคตรเท่ผมชอบตัวละครตัวนี้มากครับผมแล้วผมก็สุ่มไปหลายๆงานนะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะดวงดีอย่างคนอื่นเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ มาหน่อยนะการสุ่มแม่งอลังการจังวะอุ้ยอลังการไปน้องดูดิมีออร่าตัวละครด้วยผมแล้วก็ได้ตัวละครหรือเปล่าเฮ้ยได้จริงเหรอเอาดีอันนี้คือฮะ what ได้จริงเหรอแป๊บนึงนะอันนี้ผมงงอยู่จริงเอาได้จริงครับ5ใบได้เลย เอ๊ะ What อันนี้คือจริงๆมั้ยเนี่ยโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์วะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะการันตีเหรอ อันนี้ผมช็อกกรรมการอึ่ง อันนี้คืองงครับไปไม่เป็นเลยทีนี้ <laughs> อะไรวะทุกคนได้จริง มันได้จริงๆครับผมเอ้ยอย่าลืมโหลดมาเล่นครับผมเกมดีแล้วอันนี้เกมดีมากอันนี้เกมดีเลยดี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 จริงโอ้โหแบบนี้คือดี very good เลยฮะ อะไรวะเนี่ยบทจะออกก็ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มาแบบงงๆครับอ๋อถ้าสุ่มมันก็จะเป็นแบบนี้ไงทุกคนแต่เมื่อกี้เราดวงดีใช่ไหม เมื่อกี้เราดวงดีครับทุกคน ก็ว่าอยู่ไอ้บ้ามันดวงดีแบบแปลกๆแบบวันนี้เหมือนไม่ใช่ช่องเราแต่ช่องเรานะครับทุกคนนะอย่าเพิ่งตกใจไป <laughs> วิธีการรับเพชรแบบเยอะๆแบบผมนะครับผมก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าณตอนนี้ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับคือการที่เราเนี่ยเอา6หยวนฟรีของเกมนะครับผมมากดซื้อไอ้แต้ม600แต้มตรงนี้นะครับซึ่งไอ้ point แต้มตรงนี้เนี่ยสามารถมาซื้อของในร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ย600หยวนแบบฟรีๆเว้ยนั่นแหละครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าณตอนนี้เขาเอาออกไปหรือยังนะครับถ้ายังไม่เอาออกนี่ผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนเหมือนผมนะฮะ <laughs> โอ้โหดูดิผมจัดไปหลายแพ็กเกจมากๆแล้วด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเล่นเพลินมากจริงๆนะฮะสำหรับ KOF เกมนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเกมนี้จะมีระบบตัวละครหลักด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งเราสามารถเลือกชายหญิงได้ละกันนะครับผมและตัวละครหลักของเรานะครับผมก็จะมีในการที่อัปเกรดในเรื่องของคุณสมบัติทั่วไปครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเบเบของเกมแนว turn-based อยู่แล้วเนาะก็เพิ่มพลัง HP เพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมีทักษะพิเศษด้วยซึ่งเราเนี่ยสามารถไปหาอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็มาทำให้เราเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีกว่าทีมอื่นได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการลดเกราะการทำ damage นั่นเองนะฮะและเราสามารถเอา skill พวกนี้ไปใส่พร้อมกันได้ถึง3 skill เลยนะครับผมเลือกใช้แบบจุกๆเนาะ โอ้โหแต่ยังช็อกไม่หายเลยวะไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วจริงๆนะฮะช็อกจริงนะฮะกรรมการอึ่งเลยเอาเป็นว่าก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมเป็นเกมยุคโบราณนะผมที่มาประยุกต์ใช้ในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแนว turn-based แบบฟินๆแล้วกันนะฮะแล้วบอกเลยว่า rate กาชาก็สุ่มให้ดูแล้วครับผมว่ามันไม่เกลือนะก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้แล้วกันนะครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.